สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เขามาโซนงัวแล้วครับบาน มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 17 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2568 ครับ ครูมวลชนมานำเรียนราคางัวทางอีสานเหนือนะครับ มาไกลมื้อนี้นะครับ เป็นตลาดใหญ่ครับ เอาพี่น้องเบิ่งมันยาวโอ้เดี๋ยวผมก็เริ่มเข้าโซนงัวได้นี่ เอาสิเรียนถามราคางัวของอีสานเหนือวางไหนทางกาฬสินธุ์เฮาสวัสดีครับพ่อลุง แม่ลูก แม่ผสมไปนี่
ยังครับยัง
เดี๋ยวเจ้าบาทพ่อลุง
เอา7,500
7,500ซื่อๆนี่ลูกแม่ลูก 7,500ซื่อๆของแท้นี่ เอา 7,500ซื่อๆเพิ่นให้จักบาทแล้วล่ะนี่
เขาให้7,000
มันขาดทุนขายบ่ได้ เอา ไผมัก งัวไทย
ว่าไทยอันนั่นไทยอันจักปักเขา
งัวไทย งัวไทย
มาจากลาวพุ่นนี่
มาจากลาว เอา
ลาวนี่
พอลุงมาจากไส
มาจากคนละจักคน
มาจากสกล ฝากเบอร์โทรพี่น้องว่าให้พี่น้องอยากได้
อัน สิยังอยู่บ่เบอร์โทร
เอา มันหมานพอลุงมันหมานนี่ครับของแท้แล้วผม
เอาศูนย์
เอาศูนย์หยัง
0822 538897
เอามันหมานพอลุงมันหมานสาธุ
สาธุนะ
สวัสดีครับ เฮ้ยอะไร
ถึงมาก
เขาก็มาฮอดบ่ ผมกับเขามาโดนๆจังมาที่นี่
เอาเลยครับ
ว่าได้มาแตะโดนแล้วก็เลยมันอยู่ไกลกันโพดเลยเขาก็มาเหมือนนี่ ยุเรศครับ อันนี้ช่องไหนครับอะ
นครตะล่อนวัว
นครตะลอนงัวเจ้าอยู่ไสอยู่กาฬสินธุ์บ่
อยู่กาฬสินธุ์
เอ้ามันหมานนะมันหมาน ครูมวลชนสเตชันครับ ครูมวลชนสเตชัน ขายแล้ววะนี่ จักบาท
20,000
20,000ไปให้มันใกล้ค่อย <laughs> ขายแล้วครับ 20,000 ขายจักบาทลูกสาว 22,000
92
เออเอา
พูดนี่ผมว่าเดี๋ยว31,000
เอาเวียดนามกำลังต่อ เนาะพี่น้องชมบรรยากาศครับไปย่างมาตั้งไกลเครื่องสนามได้ดิ ถ้าพี่น้องย่างเลาะเบิ่งชมบรรยากาศน้ำผมก็มาชมโดนๆจังมา สวัสดีครับอาเอามาจากโตมื้อนี้
เดียวครับ
แม่ท้องขึ้นท้องว่าง
ท้องนี่ดอกครับ
จักประมาณจักเดือนแล้ว
หลายเดือนแล้วดิ ผมก็ได้ประมาณ 4-5 เดือน
เปิดจักบาท
เปิดว่ายังได้ 4,000 ครับ
14,000
หลักสอง
ฮะ
หลักสอง
หลักสอง 24,000 ครับ
ครับครับ
24,000สูง135บวก
ครับ
เอามาจากโต
ตัวเดียวเนี่ยครับ
มาจากไสอ่ะ
ขม่วงครับ
เอาไผมักน้ำฝากเบอร์โทรพี่น้องนะ
098
ว่า
040 4724
เอามันมันครับมันมัน
ครับผมครับผม
ลุงสวัสดีครับ เล่ผสมให้เล่อีหลีเด้อนี่ <laughs> เปิดจักบาทครับแม่ลูก
7,000 ครับ
ข้าวเก็บลูกผู้กับลูกแม่ 27,000ครับ โอ้ลูกแม่ 27,000ครับ โอ้แม่ใหญ่สูง140บวกสูง445บวกครับ นี่ลูกมัน
ค่ะประชาสัมพันธ์นะคะไปถึงรถหมายเลขทะเบียนบพ8579กาฬสินธุ์นะคะขอให้ท่านไปขยับรถประชาสัมพันธ์นะคะไปถึงรถหมายเลขทะเบียนบพ
เนาะกำลังต่อกันนะครับ
ขอให้ท่านไปขยับรถจะเข้านะคะเพราะว่ารถเขาออกก็ได้นะคะขอความร่วมมือจากท่านนะคะขอบคุณค่ะ
ไอ้ บัก นี่ยังก็ไอ้แตงง่วนไหมครับ
อืม
ว่าเลย
แม่มันเนี่ย
บ่กล้าว่าดอก
แม่มันเนี่ย
นี่ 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 นี่
เดี๋ยว
แม่ลูก
ฮะ
แม่ลูก นี่แม่มัน
มันกินนมอยู่
กินเช้าเดี๋ยวนี้
ฮะ
กินเช้าเดี๋ยวนี้
โอ้ หลุดเงินได้จักบาท
ฮะ
หลุดเงินได้จักบาท
อันนี้บ่หลุดดอก พ่อกันเอาแต่ลูกมัน
ฮะ
เอาแต่ลูกมันบ่หลุด
แม่ลูกเอาเท่าไหร่พ่อลุง
อยากเช่าสี่นะ
เช่าสี่
ลูกแรก นั่นเกี่ยวบ่ต้องเบิ่งนี่ กูใช่ บ่ต้องได้ขึ้นสูงขึ้น
แม่ลูก ลูกแม่ เอาได้ 24
นี่ตัวละ 10,500
10,500 ตัวแม่ทั้งสองตัวติแม่สาว ต่อรองได้ทั้งหมดนะพ่อลุง
ต่อได้หมด
ฝากเบอร์โทรพี่น้องพ่อลุง
084 955 0814
มาจากอำเภอใด
พ่อใหญ่ล้วนสารคาม กันทรสารคามบ่ต้อง
เอา มันหมานพ่อลุง มันหมาน
ขอบคุณหลายๆ
กาฬสินธุ์นะคะ ขอให้ท่านนะคะ ไปขยับรถนะคะ
ใจดี ใจดี ใจดี
แมวใหญ่เด้อ บ่ใหญ่เขาไป
ตลาดนี่เวียดนามบ่หลายครับ มีเล็กน้อย
ค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการในตลาดนัดโคกระบืออำเภอสมเด็จนะคะ เช้านี้ก็วันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคมนะคะ พ.ศ. 2568 นะคะ วันนี้พ่อแม่พี่น้องเฮาก็มาใช้บริการหลายนะคะ ก็สิขออนุญาตใช้เสียงประชาสัมพันธ์นะคะ
เอาเบิ่งไปครับ ฟังเพิ่น
นะคะ ขอความร่วมมือหลายๆ
ประชาสัมพันธ์ไปนำ
นะคะ เจ้าของรถทุกคันนะคะ
มาขายมาซื้อ
เขาท่าแล้วนะคะ
ขายงัวเจ้าเด้
งัวเรียบร้อยแล้ว
มันบ่มีตัวงามดอก
ฮะ
แล้วก็ขอความร่วมมือ
มีแต่งัวเนื้อ
จอดรถนะคะ บ่ให้จอดซ้อนคันนะคะ จอดขวางทางนะคะ เพราะว่าพ่อแม่เฮาเข้าออกตลอดเวลานะคะ
เอาพี่น้องชมบรรยากาศไปเลยครับ
ไม่ใช่หรอแล้วพ่อ
โอ้ยเสีย สวัสดี เอางัวมาบ่มื้อนี้ เออ เอา โอ้ แม่ลูก กำลังต่อรองกันอยู่บ่ครับ เพิ่นฮ้องเท่าไหร่ล่ะนี่
ฮ้อง 33 ครับ
เออ ลูกแม่หรือลูกผู้
ลูกแม่ครับ
แม่สาวแม่นบ่
บ่แม่นครับ แม่นสองตัวนี่นะครับ
เอ้า ลูกกับลูกแม่ 33,000
33,000
33,000 ต่อรองได้อีก
ครับ
เอา ไผมักนำฝากเบอร์ให้พี่น้อง
082
ว่า
065 0725
จากไสครับ
ห้วยนี่แหละครับ บ้านราชภัฏนี่แหละครับ บ้านหัวงัว
มันหมานครับ มันหมานครับ
ครับผม ครับผม
อ้าว นี่แหละครับบรรยากาศ ฟังเอาราคาเป็นไง เอา สำหรับคลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับ สำบายดี